กิจกรรมการอบรมจากโครงการ SobrinkSoclub ที่รวมตัวแทนจากทุกภาคทั่วไทย เพื่อเรียนรู้การดูแลสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทย แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร เพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และพอกหน้าด้วยแป้งสมุนไพร เพื่อบำรุงผิวพรรณและจิตใจให้สงบ กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่การดูแลตัวเอง แต่คือการเตรียมความรู้ เพื่อกลับไปถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนของตนเอง ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่าน ขอบคุณ SobrinkSoclub และขอบคุณสสส.ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ยั่งยืน